ครับสวัสดีครับสมหมาย
ฮัลโหลสวัสดีพี่นนท์
เนี่ยพอดีที่โทรหาพอมีเวลาสัก5 นาที10 นาทีไหมกำลังไลฟ์สดอยู่
จะมานี่ใช่ไหม
เปล่าก็จะ โทรศัพท์คุยกันเลยเดี๋ยว หลายๆวันเดี๋ยวจะพาทีมงานเข้าไปสัมภาษณ์ที่บ้านเลย
โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีไงมันขาดหาย
ตอนนี้ได้ยินไหม
ได้ยิน
ทีนี้อยากจะสอบถามนิดนึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับเมื่อวานนะครับ ผมเข้าไปข้างใน
ครับ
นะแล้วก็เจอมันเนี่ย มันเหมือนลักษณะเดิมอะแล้วดาแล้วก็ ไอ้ภาษาเราก็ฟังไม่ออกมันก็กำหมัดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ตีมือมันไปทั่วว่าเหมือนแล้วว่าของไปเป็นที่ของมันน่ะ
อ๋อมันกำหมัดแล้วตีมือตัวเองเหมือนจะบอกว่าเฮ้ยพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นของกูนะอะไรประมาณนี้ไหม
มันลักษณะไหนของกูนะเมื่อที่ไอ้ตรงปูนี่มันยืนอยู่อะ
ครับ
ว่ามันเป็นของมันเลยเนี่ยมันเป็นภาษาไงเขมรนั่นแหละ
อ๋อแล้วมันทะเลาะกันจากข้างในมาก่อนไหม
ไอ้ตรงนั้นผมไม่เห็นนะ
อ๋อ จุดที่คิงเข้าไปเนี่ยไม่เห็นภาพใช่ไหม
ไม่เห็น
อ๋อ
เพราะผมเข้าไปผมบอกนักท่องเที่ยวนะ
ครับ
นี่ผมบอกนักท่องเที่ยวนะ ผมบอกประชาชนนะที่มาขอถ่ายรูปผมนะ
ครับ
ตอนยังมีเหตุการณ์นะ
ครับ
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วพี่นะเดี๋ยวถ้าพี่มันมีอะไรขึ้นมาเนี่ยนะพี่ไม่ต้องตกใจนะ
อืม
พี่หลบซ้ายผมขวาไปเลยนะ
ครับ
ซ้ายได้ขวาได้นะ ไปทางให้ผมหน่อยว่าพี่จะทำอะไรก็ประชาชนถามผมนะ
ครับ
ผมก็บอกไปว่าผมจะต่อยทหารเขมรทั้งหน่อย เนี่ยมันดูถูกเหยียบหยามทหารไทยหน่อย
ครับ
มันรู้ว่านี่คือแผ่นดินไทย
ครับ
ทหารไทยไม่ใช่ทหารขี้ขลาด
อืม
มาเขาคนนั้นก็บอกโอ้ยดีๆผมพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยสั้นเลยทุกคนที่ถ่ายรูปกับผมนะ
ครับ
สั้นเลยเดี๋ยวผมบอกต่อเลยเดี๋ยวผมจะดูนะจะสังเกตการณ์
ครับ
ผมมีปุ๊บเดี๋ยวผมแบกทางให้หมดเลย
อืม
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยสั่งสอนมันมั่ง
ทีนี้
ตรงนั้นแหละ
ภาพที่เห็นตอนนั้นมันเหมือนว่าที่เห็นยื่นมือไปจับเนี่ยไปจับมือกันเพื่อหลอกล่อให้มันตายใจเลยยังไง
ใช่ จับมือมันว่าไม่รู้ว่าเหมือนว่าเป็นมิตรมึงไงเนี่ยใช่ไหมแต่กูหมั่นไส้มึงแล้ว
เออ
มึงทำลักษณะเนี้ย แล้วจับมือเสร็จปั๊บ อับเลย
อืม
แล้วมันตัวใหญ่กว่าผมไง
ครับ
มันตัวใหญ่กว่าผม ผมก็ซัดเลย
อ๋อไอ้น้องอยู่ ข้างหลังเนี่ยมันซัดเข้าทาง บริเวณบ้องหูก่อนใช่ไหมครั้งแรกเห็นภาพ
ผมคนแรกเลย
อ๋อครับ
แล้วมันเซ
อืม
ล้มอ่ะที่ผมต่อยไปสองที
อืม ครับ
ไอ้น้องมันก็ซ้ำเลย
อ๋อ
น้องมันซ้ำก็วิ่งออกไป เห็นไหมผมซ้ำปุ๊บผมออกไปปุ๊บประชาชนที่รับรู้แล้วเนี่ยเขาก็แหวกทางให้ผมวิ่งไปเลย
อ๋อครับ
เขาบอกนั่นเขาเห็นด้วย
อืม
เขาเจ็บใจ
ครับ
เขาบอกว่าเขาบอกเอามันมั่งพี่มันเอาไปมันดูถูกมั่งเลย
อ๋อ
ดีแล้วพี่เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยเลยพี่เดี๋ยวผมบอก ผมเราให้
ครับ
หลังจากนั้นผมก็รอจังหวะประมาณสัก2 นาที
สมมุติถ้าเราไม่วิ่งเนี่ยจะเป็นยังไงสมหมาย
ถ้าเราไม่มีนั่นในยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยนะพี่
ครับ
เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นถ้ามันขึ้นมาทันปุ๊บเนี่ยถ้ามันล็อกเราได้มันตัวใหญ่อะเราเสียเปรียบ
เออ
ถูกต้องไหมพี่
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่ว่ากูผู้ชนะเนี่ยเราต้องให้ชนะ
อืม
เราซัดกันเลยมันรู้นี่คือทหารไทย
ครับ
เราต้องไม่ถูกจับไปตรงนั้น เราก็ไม่หนีอะไรเราก็ไปเคลียร์ทุกข้างหน้า
ครับ
แล้วเราก็บอกฝากไว้แบบประชาชนฝากมานะประชาชนก็ยังว่าทหารไม่ทำอะไรตอนนี้รู้ว่าบอกประชาชนแล้วว่าทหารน่ะเขาอยากทำอะไรอ่ะแต่เขาทำไม่ได้เขาอยู่ในกรอบเขต
ครับ
เราก็จะทหารก็บอกเขาละแบบประชาชนเนี่ยเขาเสียใจไงมารังแกทหารของคนไทยไง
ครับ
แล้วเขาจะว่าทหารไม่ทำอะไร ทหารทำครับแต่ทหารตามหลักการของทหารครับเขาอดทนมาตลอด
ครับ
นะเขาอดทนมาตลอด นะจนมันเกิดเหตุนี้ทหารก็นับหนึ่งใหม่ เขาบอกนะเขามีทั้งถูกใจแล้วบอกโอเคอันนี้เนี่ยเพราะคนรักชาติมันมี
ครับ
แต่เขาทำอะไรไม่ได้เต็มที่ เพราะเขาอยู่ในเครื่องแบบทหาร
ครับ
รับราชการ นะแต่อย่างผมเนี่ยได้เป็นทหารพรานอาสาสมัครก็คือนักรบประชาชน
ครับ
ทำอะไรไม่ผิดอยู่แล้ว เพราะประชาชนรักชาติ
ครับ
ทหารต้องการออกไปแบบนี้อ่ะ
ครับทีนี้หลังจากที่สมหมายวิ่งออกไปข้างนอกทีนี้หน่วยทหารเขาว่ายังไง
เขาไปคุบไอ้คนของเราได้
ครับ
มันก็ไม่รอผมนั่นแหละเราก็บอกไม่รอเราพูดด้วยกันพูดด้วยกัน
อืม
นั่งคุยไม่หนีไม่หนีไม่หนี
อ๋อครับ
แล้วอย่างก็เจรจากันคุยกันเป็นถูกหลักการ
ก็ไปคุยที่บกที่วัดคณาสามัคคีไหม
ใช่ใช่ไปคุยที่นั่นไปคุยตรงก่อนแต่เราก็คุยตรงนั้น
อ๋อแล้วผู้ใหญ่ตำหนิเราไหม
แล้ว พี่นนท์
ครับผม
ผู้ใหญ่ไม่ตำหนิอะไรมากมายหรอกเขาเป็นทหารเนี่ยเขาทำได้แค่นั้นเนี่ย
ครับครับ
แต่เราเปิดมาแบบนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องนับหนึ่งนับหนึ่งใหม่ก็ฝากบอกประชาชนด้วย
ครับ
ทหารไม่ได้นิ่งได้แต่เราเป็นทหารอยู่รับราชการอยู่
ครับ
เรารู้ว่าเขาอยากจะทำอะไรตายหามันจะทำได้ทุกเขาต้องทำอยู่ในกฎระเบียบของทหาร
ครับ
ตอนนี้เขาบอกเขานับหนึ่งใหม่
อืม
อะไรอะไรมันเกิดก็เกิดรู้ประชาชนรักแผ่นดิน
ครับ
นะเขาอดทนที่สุดแล้วไง เมื่อคุณทำนั้นมันเราเขาต้องนับหนึ่งใหม่
อ๋อ อ๋ออันนี้ผู้ใหญ่ก็ฝากให้สมหมายบอกพี่น้องประชาชนด้วยใช่ไหม
นับหนึ่ง ผู้ใหญ่บอก ไปปรับคุณน้ำมันชนด้วยทหารไม่ได้หนึ่งได้
ครับ
เรารอรับคำสั่งเราหนักใจยิ่งกว่าอะไรเหมือนประชาชนน่ะ
อืม
แต่วันนี้นะถ้าทำภาพนี้ออกมานะโอเค ประชาชนได้เห็นได้สบายใจการกระทำผมน่ะ เราคือนักรบประชาชนอยู่แล้ว มีสิทธิที่ทำแต่พวกผมน่ะทำไม่ได้ผมยังใช้ราชการอยู่ผมรอคำสั่งอย่างเดียว
ครับ ครับ
ผมเจ็บใจยิ่ง กว่าประชาชนนี้
ครับ
แต่เราต้องทำในกรอบเขตของทหาร
นะเดี๋ยวขออนุญาตถามณวินาทีนั้นเนี่ยคิดอะไรอยู่ทำไมจึงแบบเขาเรียกว่าเปิดทันทีบวกทันทีเลยมันเป็นยังไงคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
มันขึ้นมาไงที่มันเหยียบเนี่ยมันฉีกตังในหลวง
ครับ
แล้วเผาธงชาติ
ครับ
นะแล้วเผาอกทหาร
อืม
หลายๆอย่างนี่มันสะสมมาในสมองเราไง
ครับ
มันล้นแล้วมันมาเจอจังๆตรงนี้อีกด้วยอ่ะ มาประกาศตัวเนี่ยของมัน ทำกระทืบพื้นดินเงี้ย
เออ
แล้วทำมา ตีเป้าว่าของมันนาจักรพี่เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
มันลักษณะนั้นไง มันก็ขึ้นแต่ว่าทีเดียวผมว่านับ1
อืม
2 3ก็เดินก็เริ่มมองแล้วตัวมันใหญ่กว่าเราด้วย
อืม
เราต้องเอาให้อยู่ พอเราต้องเอาให้อยู่ มาเสร็จผมว่าสองหมัดรัวเลยแล้วรีบเข้าหาเราเลยแล้วผมเชื่อว่าทหารไม่ทิ้งทหารหรอก
ครับ ครับ
น้องๆไม่ทิ้งผมหรอก
อืม
นะเราคนทหารไทย
ก็ใช่
เพราะเราถูกย่ำยี
ครับ
น้องๆมันก็บอกนะมันว่าน้องจะเดือดทนมันนะมาอดทนนะเพราะมันเป็นทหาร
อืม
ทำตามหน้าที่
ครับ
นะ
แล้ว
นั่นแหละแล้ว
ครับแล้วตอนนี้สมหมายรู้ไหมว่าสมหมายเนี่ยดังไปทั่วโลกเลยรู้ไหมเนี่ย
มันจะได้ไงผมรู้อย่างเดียวว่าผมทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผมปกป้องสถาบันมหากษัตริย์แล้วผมก็ปกป้องทหารไทยเรา
ครับ
ซึ่งเขาทำอะไรไม่ได้ไงแต่ผมมาจากนักรบประชาชน
ครับ
ทหารพรานอาสาสมัครทหารพราน
อืม
ผมใส่ในเครื่องแบบนักรบประชาชน ผมไม่ได้ใส่เครื่องแบบของข้าราชการ
ครับ
สัญลักษณ์ของเราคือดำแดงนักรบประชาชนเราทำได้
อืม ครับ
แต่ทหารทำไม่ได้เพราะเขาเป็นราชการ เขาทำตามหน้าที่ของเขาในเขต เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแบบนี้
ครับ
นะเขาดำเนินการตามรูปแบบนั้นไป
อืม
แต่เข้าใจประชาชนรักแผ่นดิน
ครับ
คนรักแผ่นดินมันมากเขาอยากจะทำจะตายแต่เขาทำไม่ได้เขาอยู่ในราชการ เขาบอกฝากบอกประชาชนทหารไม่นิ่งดูดาย
ครับ
ไว้ใจทหารได้เลย
อืม
เขาฝากผมอย่างนี้
อ๋อครับ ทีนี้หลังจากที่
ผม
ส่งไปสถานีตำรวจนี่เขาว่ายังไงไหมทางตำรวจเขาว่ายังไงไหม
ตำรวจก็เข้าใจตำรวจก็บอกว่ามันก็อดทนเหมือนกันนะ
อ๋อ
เหตุการณ์แบบทำแบบนั้นนะ
ครับครับ
เราก็ทำตามวิธีเราไม่เป็นไร แค่นี้ก็เสียค่าปรับไป
อืม ครับ
เราแจ้งต่างๆไป
อืม
ก็จบคดีกันไป
ครับครับ
ทางนี้เขาจะปรับ500 500กองทัพบกเดี๋ยวขอให้เพราะว่าทหารตรงนี้ไม่มีเงิน
อืม
ตอนมาก็รับไปจากขอค่าขอตามถนนมา
เออ
มาทำตรงนี้
อ๋อพูดง่ายๆว่าตอนเดินทางไปนี่ไม่มีค่าน้ำมันก็แทบไม่มี
ก็ได้ ไม่มีตังเลย ไม่มีเลยพี่
อืม
แม้ทั้งเด็กปั๊มเนี่ยเราพูดมานานเด็กปั๊มสงสารเนี่ย
อืม
เขาเป็นแค่เด็กปั๊มเนี่ยเขายังช่วยคนละร้อยร้อยช่วยค่าน้ำมันมาเลย แล้วผมได้ตรงนั้นนะโบกแต่ค่ากิน
แล้วเหมือนมีข้อมูลว่าพาน้องๆไปนอนที่วัดกลางอำเภอประโคนชัย
ใช่ใช่ใช่เพราะเราไม่มีเงิน
เออ
มันก็มาเพื่อชาติร่วมดินเหมือนกัน
คือพูดง่ายๆมีความรักชาติรักศาสนารักองค์พระมหากษัตริย์แต่ว่าไม่มีเงินเลย
ใช่ ใช่ใช่ ไม่มีเงินเลยผมก็ถามว่าเอ็มมากันได้ไหม
โอ้โห อืม
เอ็งสู้ไหม สู้ผมไหมกับพี่ผมจะเจอผู้นำแบบนี้
ครับ อืม
ผมว่าจะไม่ได้ปะพี่ กินด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อืม
เอ็งไปนะผมว่าปฏิญาณตนก่อนออกที่นี่นะเนี่ยตรงพระบรมของพระเจ้าตาก
ครับ
ไอ้ที่ผมลงไลน์ไปนั่นน่ะ ผมลงเฟซไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก่อนที่ทำงาน
อืม
ร่วมทุกข์ร่วมสุขผมบอกแล้วมึงถูกจับกูถูกจับ
อืม
เราไม่เชื่อเพราะเรารักษาแผ่นดิน
ครับ
เราจะโดนถูกจับ เราบอกว่าแผ่นดินของเรา เราอย่าเสียเหมือนเขาพระวิหารเลย
อืม
เพราะอะไรอ่ะ ไอ้เพราะเธอหน้าเธอหน้าเธอหน้าน่ะ ของนั่นในการเมืองอ่ะมันทำแบบนี้เนี่ย
อืม
เราทนไม่ได้
ครับ
พระเจ้าตากยังทนไม่ได้เลยยังกู้ชาติเราอยู่ทุกวันนี้ไง
ครับ
ผมเอาใจวิญญาณของท่านสวมใส่มาเลยอธิษฐานออกมาเลย ท้องฟ้าโปร่ง ได้ที่ฝีงานหรูหราเลยศาลาวัด พระหาข้าวกิน
ครับ
สาวบาทบิณฑบาตให้กิน
อืม
ให้ค่าน้ำมันมาอีก200
ครับ หลวงพ่อให้ค่าน้ำมันด้วย
ครับอาจารย์นะพระเนี่ยให้มาให้กันมัน200
ครับ
พอเราบอกเขาตรงๆแล้วผมก็บอกหลวงพ่อด้วย ผมจะไปต่อยมัน
ครับ
ผมจะไปต่อยมัน
โอ้บอกหลวงพ่อ
ผมไม่มี เลย
แล้วหลวงพ่อท่านว่ายังไง
เอาเสื้อหลวงพ่อไม่งั้นนะช่วยนะ
โอ้
มันบ้านเมืองเราไม่เคยเกิดแบบนี้เลย
ครับ
เขาเฉยๆนะตอนนี้หลวงพ่อรู้แล้วพอผมต่อยเสร็จผมก็ไปหาหลวงพ่อ
เออ
เช้าที่นั่น ผมจบภารกิจแล้วเงินที่ท่านให้มาน่ะ
อืม
มันคุ้มค่าแล้ว
อืม
วันนี้ผมกลับนะผมเดินทางกลับผมทำหน้าที่ผมเสร็จสิ้นแล้ว
ครับ
ผมไม่บอกแกแล้วกลับมา
อ๋อ ครับ
รถผมก็ไม่ดีแล้วนักข่าวตามผมมา
อืม ครับ
ฝากบอกนักข่าวด้วยนะ อันนี้ผมวิ่งเร็วเพราะรถผมไม่ดีผมต้องรีบกลับไม่เร็วเพราะผมหยุดไม่ได้เดี๋ยวเครื่องผมน็อก ตอนนี้ที่ผมอยากได้เนี่ยถ้าใครจะช่วยผมเนี่ยซื้อเครื่องมือสองให้ผมมาใส่เครื่องคันนี้
ครับ
เพื่อประชาชนภารกิจช่วยเหลือสังคมเหมือนเดิม
ครับก็อย่างนี้สมหมายฟังนิดนึงนะครับก็มีพี่น้องFC เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยไลฟ์สด พี่น้องหลายคนหลายท่านบอกว่าเอาเบอร์บัญชีของสมหมายมาปักให้หน่อยซิ ตอนนี้พอจะ บอกเบอร์หมายเลขบัญชีธนาคารได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ครับบอกเลย พี่น้องท่านใดที่อยากจะ
ครับ
สนับสนุนหรือว่าให้กำลังใจ อาสาสมัครทหารพรานสมหมายศรีสุกรานันท์นะครับก็ได้ที่หมายเลขบัญชีธนาคารอะไรเอ่ย
ธนาคารกสิกรไทยครับ 03331898444
อีกครั้งครับ
033318984
ได้ ครับได้เดี๋ยว แล้วก็จะขึ้นQR code ที่ส่งมาเมื่อคืนให้ด้วย
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับก็ตอน
แล้วแต่ผมไม่เกี่ยงเรื่องนี้นะผมขอบคุณมากครับ
ครับก็ไม่เป็นไรตอนนี้มีนักข่าวเข้าไปในพื้นที่เยอะไหม
ยังไม่มีครับเมื่อคืนผมหนีเข้ามาก่อนครับเพราะว่าผมรถ ไอ้จอดหยุดไม่ได้กลัวเครื่องดับมาไม่ถึง ก็เลยต้องไม่ให้เครื่องดับเพราะรถมันเครื่องไม่ดี
ครับก็มีน้องๆติดต่อมาหลายคนบอกว่าให้พาไปบ้านพี่สมหมายพี่สมหมายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวติดต่อสมหมายก่อนก็เลยว่าอย่างนี้
ครับครับขอบคุณมากเลยนะพี่นะไม่มีโทรเข้ามาอีกนะครับผม
ได้ใหญ่โอเคขอบคุณมากสมหมายเอาสู้ๆสมหมาย